เดอะสตาร์เหมือนกันนะคะ ก็ขอเชิญพบกับพี่แอมเดอะสตาร์เลยค่ะ
สวัสดีครับ มาสนุกกันต่อเลยนะครับ รักที่เห็นที่พบนั้นมีอยู่จริงรักที่ไม่เห็นไม่พบก็มีอยู่จริงอยู่ที่ว่าใครจะทานต้านไหว ส่วนตัวฉันขอแค่เพียงคนมีใจ ผ่านมาแล้วขออย่าเพิ่งไปโอ้ เชื่อว่ารักที่แท้ก็มีที่มาเชื่อว่ารักทุกรักก็มีเหตุการณ์อาจจะดูเหมือนบังเอิญมันแค่ฝันแต่เชื่อไหม เรื่องหัวใจมีมากกว่านั้น เรื่องแบบนี้ต้องคอยเวลาเท่านั้นจริงๆขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป I just wanna be เธอเธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ใด อ๋อ ได้ยินไหมครับ ได้ยินแล้วก็ขอให้เดินทางมาได้ยินแล้วก็ขอให้รีบเข้ามามาลองเอามือวางที่หน้าฉันเธอเชื่อไหม เรื่องหัวใจที่ตรงกัน เรื่องได้ไหมต้องคอยเวลาเท่านั้นจริงๆขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป I just wanna be เธอเธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ไหน หากมองความรักให้ดีแล้วเธอจะรู้วิธีและเธอก็รู้วิธีดูแลคนที่ห่วง จะไม่ปล่อยให้ใครต้องเดาจะไม่ปล่อยให้ในมือต้องเหงา รักของเรา จะ รอบสุดท้ายอยากได้ยินเสียงคนไทยทุกคนนะครับ ขอสักคนที่มี หัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป I just wanna be เธอเธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ไหน อีกทีขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้น หัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป I just wanna be เธอเธอได้ยินไหม เเธออยู่ตรงที่ใด นะ ขอบคุณครับ
โอ้โห ได้ขอเสียงแฟนคลับดังๆหน่อยสิคะ โอ้เสียงดี
ขอบคุณครับสวัสดีด้วยนะครับ
นอกจาก สวัสดีค่ะนอกจากหล่อแล้วนะคะยังเสียงดีแบบนี้มีหน้าป้ายไฟกันเยอะไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนจะคุยกับน้องนะคะเดี๋ยวพี่ขอเชิญน้องดีนะคะแล้วก็น้องคริสแล้วก็ น้องบูนค่ะเชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
เชิญค่ะเชิญเลยเชิญเลย เป็นยังไงบ้าง วันนี้ เนี่ยที่เรามารวมตัวกันในวันนี้นะคะเพราะว่าเราเห็นจากวารภัยนะของเพื่อนบ้านของเรานะคะในฐานะที่พวกเราเป็นศิลปินวัยรุ่นยุคใหม่เนี่ย เราจะมีความช่วยเหลือส่งไปให้เขาได้อย่างไรบ้างเริ่มจากใครก่อนคริสก่อนคริส
ครับก็อย่างแรกก็อยากจะขอบคุณซะก่อนที่ทุกคนช่วยกันมาเป็นกำลังใจให้กับชาวฟิลิปปินส์นะครับ ที่มาช่วยซื้อเสื้อช่วยบริจาคเงินครับ ส่วนผมเองก็ คงทำอะไรได้ไม่มากแบบคนคนเดียว แต่ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนเนี่ยมาที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ มาช่วยกันช่วยเหลือประเทศฟิลิปปินส์ด้วยครับผมเพราะว่า ถ้าเราช่วยกันรวมตัวกันช่วยทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าเราช่วยเขาได้เยอะเลยครับ
คนละนิดละหน่อยนะคริสเนาะน้องดีค่ะ
ค่ะสำหรับดีก็ถ้ามีโอกาสช่วยได้เนี่ยก็อย่างที่เห็นก็มีโครงการองค์การต่างๆเนี่ยก็มาจัดเพื่อที่จะช่วยเหลือคนฟิลิปปินส์นะคะเราก็เป็นส่วนหนึ่งเราก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งเราถึงแม้ว่าเราจะมี อะไรที่มันไม่มากเท่ากับผู้ใหญ่แต่ว่าเราแค่เรามีจิตใจที่อยากจะช่วยแล้วเราก็ช่วยเล็กๆน้อยๆของเราเชื่อว่าเล็กๆน้อยๆของหลายๆคนเอามารวมกันก็เป็นอะไรที่ใหญ่ได้ค่ะ
นะคะอ่ะ เชิญค่ะน้องปูน
ครับผมส่วนผมก็รู้สึกเห็นใจนะครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่วันนี้ทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนต่างชาตินะครับก็
ค่ะ
ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีก็มีทั้งบริจาคแล้วก็มีทั้งซื้อเสื้อนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็ตัวผมเองก็อาจจะทำอะไรได้ไม่มากครับแต่ว่าเราก็จะเป็นกระบอกเสียงเล็กๆที่จะช่วยกระจายข่าวแล้วก็เราก็จะช่วยเท่าที่เราทำได้ครับผม
ค่ะ ตัวเองมี Facebook หรือเปล่า
ครับมีครับ
ตัวเองมี Facebook เปล่า
มีครับ
นั่นแหละกระบอกเสียงใหญ่มากเลยเนี่ย
ครับผม
แชร์กันออกไปนะคะ
ได้เลยครับผม
แฟนคลับของน้องๆนะถ่ายรูปแล้วก็แชร์กันออกไปนะคะบอกได้เลยนะคะและสิ่งเหล่านี้แหละที่พวกเราช่วยกันอ่ะคนสุดท้ายรูปหล่อ
ครับผมก็
อะไรอะไรเขาพูดกันมาตั้งเยอะยังไม่กรี๊ดเลยอะไร
นี่ครับแฟนคลับทุกคนนะครับผมขอบอกต่อด้วยนะครับกับคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับขอเป็นกระบอกเสียงอีกหนึ่งเสียงนะครับบอกไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านด้วยแล้วก็คนที่อยู่ตรงนี้นะครับโพสต์เข้าไปครับตอนนี้อินเทอร์เน็ตมันเร็วครับผมเพราะฉะนั้นโพสต์ไปเยอะๆทั้ง
อ่า ค่ะ
Facebook ทั้ง Instagram ทั้ง
ค่ะ
ทวิตเตอร์นะครับผมฝากบอกไปถึง เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านใครอยากช่วยเหลือนะครับผมก็สามารถบริจาคได้ตามเลขบัญชีนะครับผม
ค่ะ นะคะก็วันนี้นะคะน้องๆทุกคนเนี่ยอย่างที่บอกว่าช่วยอะไรไม่ได้เยอะจริงๆช่วยเยอะมากนะช่วยจากสิ่งที่เรามีนี่แหละก็คือเสียงเพลงนั่นเองนะคะเช่นเดียวกับรายการดนตรีทวีสินของเราที่เราก็ส่งกำลังใจด้วยเสียงเพลงไปให้เขานะคะอยากทราบไหมว่ายอดณเวลานี้เนี่ยเท่าไหร่แล้วทั้งยอดบริจาคในงานนะคะแล้วก็
อยากทราบครับอยากทราบ
ทราบค่ะ
ยอดที่บริจาคกันในบัญชีนะคะ ตอนนี้ตัวเลขของเราสวยมากแต่เราอยากสวยกว่านี้อีกนะตอนนี้เลขของเราคือ4 6 7 8 9 5 7เป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
ผมตามไม่ทันครับ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะคะ4 ล้าน
4,678,957 บาทครับผม
โอ้โห
4 ล้าน
ปรบมือให้ตัวเองด้วย
แล้วคิดว่าแค่นี้พอเหรอ พอเหรอ
พอค่ะ
ฟิลิปปินส์ทั้งประเทศเลยนะครับไม่น่าจะพอนะครับ
พอเหรอ เพราะว่าความช่วยเหลือของเราเนี่ยต้องไปช่วยเขาเนี่ยไม่ใช่คนแค่หลักแสนนะ
ครับผม
ความเดือดร้อนของเขาเป็นหลักล้านเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ยังคงเปิดรับบริจาคอยู่นะคะณเวทีของเราตรงนี้นะคะบริเวณงานของเรานะคะนี่เสื้อสวยๆอย่างนี้นี่เสื้อสวยๆอย่างนี้จริงๆนะอยากให้ประมูลเสื้อน้องนะตอนนี้กลิ่นกำลังดีเลยอ่ะ พี่เชื่อว่าหลายคนคงอยากได้นะอยากได้หรือเปล่าคะ ใครอยากได้เสื้อน้องคริสบ้างคะน้องคริสไหนลองถอดให้พี่ดูหน่อยไอ้ยะ อยากได้ไหม ถ้าอยากได้นะเสื้อของน้องๆทุกคนเดี๋ยวมาหาพี่ข้างหลัง ใครอยากได้บ้าง
มีด้านหลังยกมือด้วย
ทุกคนนะคะเริ่มต้นที่ตัวละ 1,000 บาท น้อยไปใช่ไหม แพง ไม่แพงเลย อ่ะเดี๋ยวเราก็คุยกันแค่ตรงนี้ก่อนนะคะสำหรับแฟนคลับเดี๋ยวรอเดี๋ยวตอนนี้ต้องขอบคุณน้องๆนะคะจากทีมเดอะสตาร์ทุกคนเสียงปรบมือดังๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ โอ้ และตอนนี้นะคะ และตอนนี้ศิลปิน อีกหนึ่งกลุ่ม